วันนี้ในส่วนของศบคเนี่ยเขาบอกว่าเตรียมที่จะยกร่างคลายกิจกรรมกิจการร้านเหล้าผับบาร์นะคะเข้าสู่ที่ประชุมศบคชุดใหญ่วันศุกร์นี้แหละค่ะแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนทั่วประเทศนะคะ1กรกฎาคมก็จะเปิดรวมไปถึงร้านเหล้าผับบาร์ที่เราพูดถึงกันก็1กรกฎาคมเช่นกันค่ะ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ค่ะวันนี้คุณหมอก็แถลงข่าวนะคะพบผู้ติดเชื้อ1รายทำให้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยยืนยันอยู่ที่ 3,157 ราย แล้วก็รักษาหายแล้ว 3,026 รายค่ะกำลังรักษาตัวอยู่ 73 รายแล้วก็วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตยืนยันอยู่ที่ 58 รายซึ่งผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยเป็นชายไทยอายุ 31 ปีนะคะกลับมาจากประเทศฟิลิปปินส์ทำงานในร้านอาหารเดินทางมาถึงไทยวันที่ 17 มิถุนายนค่ะแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่รัฐจัดให้ในกรุงเทพตรวจพบเชื้อเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนแล้วก็เช่นเคยนะคะผู้ป่วยเนี่ยไม่แสดงอาการ ส่วนสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกค่ะตอนนี้มีจำนวน 9,353,739 รายแล้วนะคะเสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 479,806 รายประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อมากที่สุดในโลกคือสหรัฐอเมริกาค่ะตามมาด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียส่วนไทยอยู่อันดับ 93 ของโลกนายแพทย์ทวีสินนะคะยังได้กล่าวถึงกิจการกิจกรรมที่ยังไม่ได้รับการผ่อนผันด้วยว่าคณะกรรมการผ่อนคลายกิจกรรมกิจการเนี่ยมีการเตรียมร่างผ่อนปรนเฟส 5 ใน 5 กิจกรรมและ 5 กิจการด้วยกันคืออะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ 1 ก็คือการผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาที่จะเปิดให้มีการเรียนการสอน 1 กรกฎาคมนี้ค่ะ2 คือห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า community mall นะคะทุกอย่างเนี่ยเปิดได้ตามเวลาปกติเลย 3 คือสถานบริการสถานประกอบการคล้ายกับสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยแหละค่ะเปิดได้ 4 คือร้านเกมและร้านอินเทอร์เน็ตนะคะ 5 คือสถานประกอบการอาบอบนวดโรงน้ำชาแหมหลายคนบอกว่าสวรรค์สายอ่างเตรียมเปิดแล้ว
อืม อย่างนั้นเลยเหรอฮะ
ถึงกับเฮเลยนะ
เออคืออาบที่บ้านไม่ได้
ไม่มีคนอาบให้
โอ้ อาบน้ำยังต้องให้คนอื่นอาบให้ด้วยเหรอฮะผมเห็นแต่เด็ก
ไม่รู้ นะ
หรือไม่ก็คนแก่
หรือ
มากๆเออที่จะต้องใช้คนอื่นอาบให้นะฮะเอาก็เป็นความบันเทิงเขาเรียกว่าเป็นความบันเทิงบางแห่งเขาก็เรียกเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร
ผู้พิการนี้ เพราะฉะนั้น
entertainment complex อย่างเงี้ย่
ใช
นะฮะ
และในส่วนของผับในส่วนของอาบอบนวดโรงน้ำชาเนี่ยเขาจะมีการคลายในระยะ 5 แล้วเขามีการกำหนดในเรื่องของมาตรการด้วยนะพี่แจ๊ค
ยังไงฮะ
มาตรการควบคุมเนี่ยก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะ
ฮะ
<laughs> ยกเว้นขณะอาบน้ำค่ะ
โอ้โฮผมไม่อยากให้ลงรายละเอียดใกล้ชิดเลยผมรับไม่ได้เลยนะเนี่ย
<laughs> เหรอ นี่พยายามเอาใจ
ผมมองเห็นภาพเลย
นี่เอาใจสายอ่างสุดๆเลยนะเขาบอกว่าจะต้องมีการเว้นระยะการนั่งและยืน1
อา
เมตรด้วยนะคะ
เหรอแล้วจะนวดกันยังไงครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เออจะอาบกันยังไงครับ
ต้องมีวิธี ยกเว้นขณะอาบน้ำค่ะที่จะใกล้ชิดได้
อืม ยกเว้นตอนอาบน้ำเท่านั้น
<laughs>
อา
แล้วก็อย่างไรก็ตามก็ต้องมีการตรวจเชื้อโควิดของพนักงานเป็นระยะระยะด้วยนะคะต้องทำความสะอาดห้องอาบน้ำแล้วก็อ่างน้ำเป็นระยะด้วย ก็รอมาตรการออกมา ทั้งหมดนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าจะต้องเข้าที่ประชุมในวันจันทร์ที่ 29 มิถุนายนนี้ก่อนนะขณะนี้เนี่ยยังเป็นฉบับร่างของศบคชุดเล็กชุดเฉพาะกิจที่จัดการทำร่างขึ้นมาแต่จะมีการปรับเปลี่ยนบ้างบางประการแต่นำเรียนมาเพื่อทราบค่ะและให้เกิดการเตรียมการและจะเริ่มต้นใช้วันที่ 1 กรกฎาคมนี้ฟังเสียงของท่านนายแพทย์ทวีสินค่ะ
ไม่ได้ประกอบการด้าน สำคัญของระยะที่ 5 อย่างที่บอกนะครับเป็นกิจการกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงมากๆแต่กระทบต่อธุรกิจต่างๆขับเคลื่อนธุรกิจเนี่ยน้อย แต่ถึงว่าน้อยอย่างไรตอนนี้ ก็มีผู้ที่เดือดร้อนจาก ไม่ได้ประกอบการด้านนี้นะครับที่เขารวมกลุ่มกันอย่างที่เราได้ยินนะครับเป็นนักร้องนักดนตรีนะครับผับบาร์คาราโอเกะนะครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่ทำงานบริการในอาบอบนวดนะครับเสียงต่างๆเหล่านี้ทุกเสียงนะครับทางศบครับฟังทั้งหมด เกิดการประชุมกันอีกหลายรอบนะครับโดยคณะกรรมการหลายชุด แล้วก็คิดกันมาหลายชั้น วันนี้ครับก็นำมาว่า มีกิจการกิจกรรมที่เหลืออยู่อะไรบ้างนะครับเหลืออยู่5กิจการกิจกรรมครับที่เข้ามา ร้องขอเพื่อให้มีการเปิดเนี่ยนะครับ2อันแรกก็คือเรื่องของการผ่อนผันการใช้ อาคารสถานที่โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาอันนี้เท่ากับว่าเปิดหมดแล้วนะครับ ที่เรารับทราบว่าเดิมมีของเฉพาะเอกชนโรงเรียนกวดวิชาตอนนี้สถาบันของรัฐทั้งหลายเปิดหมดเลยครับในวันที่1กรกฎาคม ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้า community mall นะครับทุกอย่างก็เปิดได้หมดไม่จำกัดเวลานะครับตอนนี้ แล้วก็มี3เรื่องที่เป็นอันใหม่ที่ตีกรอบสีแดงนี้ก็คือสถานบริการนะครับพูดง่ายๆผับบาร์คาราโอเกะละอันที่2คือร้านเกมนะครับอินเทอร์เน็ตและสุดท้ายคืออาบอบนวด หรือโรงน้ำชานี่คือสิ่งที่เป็นร่างที่เกิดขึ้นมา โปรยมาในที่ประชุม ผมก็เอานำมาสรุปให้กับทางท่าน พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าเราจะผ่อนคลายทุกอย่าง สิ่งที่สำคัญคือผู้ใช้บริการผู้ให้บริการและผู้ตรวจผู้ควบคุม ท่านในฐานะที่จะเป็นทั้งผู้ใช้บริการหรือผู้ให้บริการอะไรก็แล้วแต่นะครับรับรู้รับทราบในเรื่องพวกนี้และมีความเห็นอะไรอย่างไรนะครับก็เราก็จะรับฟังมาเพิ่มเติมตรงนี้นะครับเพื่อเราจะได้ก้าวไปพร้อมๆกันในเรื่องของการผ่อนคลายนะครับ